วันนี้ทางไร่สีสันจะชวนไปเที่ยวภูพานน้อยที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ภูพานน้อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน ถ้าเราขับรถออกจากตัวเมืองหนองบัวลำภูไปทางจังหวัดอุดรนะคะ จะไปสักประมาณ 6 กิโลเมตร แล้วเราก็ขับรถเลี้ยวเข้าทางหมู่บ้านภูพานทอง ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถนนดีเดินทางสะดวกเลยค่ะ ผ่านบ้านชาวบ้านนะคะ ผ่านรีสอร์ท ผ่านโฮมสเตย์ พอขับรถไปสักระยะหนึ่งก็จะมีป้ายชี้ขึ้นไปทางภูของภูพานน้อยนะคะ เราก็จะผ่านป่าไม้ธรรมชาติ ผ่านวนอุทยานบัวบาน ทางไม่สูงชัน ชมนกชมไม้ได้ไปสักระยะหนึ่งก็จะถึงทางเข้าภูพานน้อย ยินดีต้อนรับ เจ้าหมาขนกำมะหยี่นั่งพับเพียบเรียบร้อย รอต้อนรับเราที่ลานจอดรถนี้นะคะ นักท่องเที่ยว Walk in เปิด 6 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ
เต็นท์เปล่าก็หลังละ100ครับ แต่ว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวนำเต็นท์มาเองก็เสียแค่ค่าสถานที่ค่าบำรุง50
ค่ะ
บาทครับผม ในส่วนนี้น้ำฟรีที่จอดรถฟรี
ค่ะ กลางคืนปลอดภัยไหมคะ
กลางคืนปลอดภัยครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด
อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะอ๋อมีลานกางเต็นท์นะคะ
ครับผมมีคนดูแลตลอดครับหลังปิดกัน มีครับผมมีไฟเวลาเขามีลูกเสือมา
ค่ะ หลังจากได้ข้อมูลการกางเต็นท์จากพี่ต้น หรือที่เด็กๆเรียกว่าคุณลุงต้น เราเดินเข้าไปในภูพานน้อยกันเลยค่ะ ที่ภูพานน้อยก็จะมีลานชมวิว ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว หอดูดาว ศาลาหอประชุม ทางเดินศึกษาธรรมชาติ แล้วก็ลานกางเต็นท์ค่ะ เดินกันต่อเข้าไปข้างในกันค่ะ ก็จะผ่านซุ้มต้นไม้ เห็นหัวใจสีแดงบ้าง สีขาวบ้าง สอบถามมาที่เขาประดับตกแต่งในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาในปีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางขวากันก่อนนะคะ ทางด้านนี้เดินไปทางศาลาหอประชุม และจุดชมวิวทิวทัศน์ที่มีป้ายผาชี้เมืองตามมาเลยค่ะ ตอนนี้สักประมาณ 10 โมงเช้านะคะ แดดไม่ร้อนอากาศเย็นๆสบายค่ะ มีเสียงนกร้องจิบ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 ไปตลอดทางค่ะ ถึงแล้วค่ะศาลาหอประชุม แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปทางผาชี้เมืองกันก่อนนะคะ ไปดูวิวทิวทัศน์ส่วนนี้ค่ะ ถึงจุดชมวิวที่เป็นผาชี้เมืองแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราเดินลงไปตามสะพานเหล็กนี้นะคะ มองไปทางด้านล่าง เป็นตัวเมืองของจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ แต่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มีหมอกปกคลุมอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงค่ะ ตรงจุดนี้ไม่อันตรายนะคะ เรายืนดูสามารถนั่งดูยืนดูตรงจุดนี้ได้ค่ะ ถ้าเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินหรือช่วงกลางคืน เราจะเห็นแสงไฟจากในตัวเมืองจากตรงนี้ท่าทางจะสวยน่าดูเลยค่ะ แต่วันนี้เราก็ไม่ได้อยู่จนมืด แต่ถ้าท่านใดมาและได้กางเต็นท์นอนพักแรมที่นี่ลองมานั่งชมดูนะคะ จากแสงไฟระยิบระยับในตัวเมืองที่เห็นจากบนภูพานน้อยในยามค่ำคืน ที่นี่จึงเรียกว่าดาวบนดิน ถัดจากจุดชมวิวผาชี้เมือง ก็จะเป็นศาลาหอประชุมตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูส่วนอื่นๆภายในภูพานน้อยนี้นะคะ ก็จะมีศาลานั่งพักผ่อน ท่ามกลางต้นไม้นะคะ เย็นๆสบายค่ะ เดี๋ยวเราขอหยุดนั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะ หายเมื่อยหายเหนื่อยแล้ว เดินกันต่อเลยค่ะ จากสะพานเชือกไปอีกนิดนึงก็จะเป็นลานกิจกรรม ตรงนี้จะเป็นที่เล่นรอบกองไฟหรือก่อกองไฟกันค่ะ
กลางคืนเขาก็จะมีรอบกองไฟนี่ค่ะ อันนี้เพิ่งมีนะคะ รอบกองไฟ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่เป็นลานกางเต็นท์กันบ้างค่ะ มีหลายโซนนะคะ แต่วันนี้เราจะเดินมาที่โซน A ค่ะ ถ้าใครไม่ได้มีเต็นท์มาเองนะคะ ก็สามารถเช่าได้จากที่ภูพานน้อยนะคะ ราคา 100 บาทต่อหลัง นอนได้2ท่าน ถุงนอน 50 บาทต่อถุงนอนนะคะ แล้วก็ที่รองนอน 50 บาทต่อที่รองนอนค่ะ ส่วนคนที่มีเต็นท์มาเอง ทางภูพานน้อย เขาจะคิดแค่ค่าบริการใช้สถานที่ 50 บาทต่อเต็นท์เท่านั้นค่ะ ส่วนที่ใกล้ๆกันก็จะมีห้องสุขาชายหญิง แล้วก็ร้านค้าสวัสดิการนะคะ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดินชมกันต่อเลยค่ะ ว่ามีอะไรอีกบ้าง ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีชิงช้าไว้ให้นั่งเล่นนะคะ
อันนี้เขาก็จะมีชิงช้านี่นะคะ
อีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ ที่เรามองลงไปข้างล่าง ก็จะเห็นทั้งตัวเมืองในจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ เห็นตึกรามบ้านช่อง เห็นโรงพยาบาล แล้วก็หนองน้ำพระนเรศวรด้วยค่ะ แต่วันนี้ยังมีหมอกอยู่นะคะ ก็เลยมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ เดินกันต่อค่ะ ก็จะเห็นพระพุทธรูป เรามาไหว้ขอพรสักครู่ค่ะ ก็ขอพรให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีความสุขสดชื่นกันค่ะ เดินกันต่อค่ะ ก็จะเห็นตู้ไปรษณีย์ แล้วก็ป้ายกฎปฏิบัติสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ไปอีกนิดนึงค่ะ จะเป็นส่วนของลานชมวิวนะคะ จะต้องเดินเข้าไปไกลอีกประมาณ 200 เมตรนะคะ จะเป็นส่วนที่เป็นจุดสูงสุดของภูพานน้อยค่ะ
ทางสวยมากๆเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าตัวเองเริ่ม หอบแล้วค่ะ <laughs> ได้แค่นี้
อากาศสดชื่นเย็นสบายนะคะ 10 โมงกว่าแล้วค่ะ อากาศก็ยังไม่ร้อน แต่ขอหยุดแค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไว้ให้เด็กๆ ที่อายุน้อยๆเข้ามาเดินต่อกันดีกว่า ก็ขอแนะนำเลยนะคะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูพานน้อย ที่จังหวัดหนองบัวลำภูสำหรับหน้าหนาวหรือวันหยุดยาวปีใหม่นี้นะคะ จะเดินทางแบบไปกลับ หรือว่ากางเต็นท์นอนค้างคืนก็ได้ค่ะ มาแคมปิ้งทำอาหารรับประทานกัน มาสัมผัสอากาศหนาวเย็น ช่วงต้นเดือนธันวาที่ผ่านมานะคะ อากาศประมาณ 12 องศา คิดว่าช่วงปีใหม่ น่าจะประมาณ 9 หรือ 10 องศาได้ค่ะภูพานน้อยห่างจากตัวเมืองหนองบัวลำภูประมาณ 6 กิโล ขับรถขึ้นมาง่ายๆ เป็นทางที่ไม่ค่อยชันค่ะ มีจำนวนคนที่มาพักไม่มาก พักผ่อนสบายๆ ลานจอดรถกว้าง มีร้านค้าสวัสดิการ ห้องน้ำสะอาดและก็ปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่ดูแล 24 ชั่วโมง ลองมาสัมผัสอากาศหนาวเย็น ชมพระอาทิตย์ตก และชมดาวบนดินในยามค่ำคืนจากภูพานน้อยกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ